ในบ้านหลังเล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นของครอบครัวนางสมพร หญิงชราวัยเจ็ดสิบปีนั่งอยู่เพียงลำพังสายตาของเธอทอดออกไปยังสวนหน้าบ้านที่เธอเคยปลูกต้นไม้ ให้ร่มเงาแก่ลูกชายของเธอ ตั้งแต่สามีจากไปนางสมพรเลี้ยงดูอนันต์ลูกชายเพียงคนเดียวด้วยความรักและความเสียสละเธออดทนทำงานหนักเพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีได้เรียนสูงๆได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เขารักและมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่เมื่ออนันต์มีครอบครัวความรักและความใส่ใจที่เคยมีต่อแม่กลับลดลงไปทีละน้อย จากที่เคยกลับบ้านมาหาแม่ทุกวันค่อยๆกลายเป็นแค่สัปดาห์ละครั้งและในที่สุดก็เหลือเพียงแค่เทศกาลสำคัญๆเท่านั้นแม่ครับบ้านเราคับแคบไปลูกๆของผมโตแล้วพื้นที่ไม่พอ แม่พอจะไปอยู่ที่อื่นได้ไหมครับ คำพูดของอนันต์ที่เอ่ยขึ้นในวันหนึ่ง ทำให้นางสมพรนิ่งไป แม้ใจจะแตกสลายแต่เธอก็ไม่อยากเป็นภาระให้ลูก เธอจึงตัดสินใจนำเงินเก็บเพียงเล็กน้อยที่มี ไปซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่เพียงลำพัง ที่บ้านหลังใหม่นางสมพรพยายามทำใจให้สงบ เธอเฝ้ารอลูกชายมาเยี่ยมเยียน แต่เวลาผ่านไปหลายเดือน โทรศัพท์จากอนันต์ก็น้อยลงแม้เธอจะโทรไปหา ก็ได้รับเพียงเสียงเบื่อหน่ายและคำพูดเร่งรีบกลับมา วันหนึ่งนางสมพรล้มป่วย เธอพยายามโทรหาอนันต์แต่ลูกชายกลับปฏิเสธอย่างไม่ใส่ใจ แม่ผมยุ่งอยู่เอาไว้ค่อยคุยกันนะคำพูดสั้นๆที่ฟังแล้วเหมือนคมมีดกรีดหัวใจของแม่ คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก นางสมพรนั่งมองรูปครอบครัวในอดีตน้ำตาคลอเบ้าหัวใจของเธออ่อนแรงลงทุกทีเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนบ้านพบเธอนอนนิ่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเก่า มือยังคงกอดรูปของลูกชายแนบอกข่าวการจากไปของแม่มาถึงอนันต์เขารีบมาที่บ้าน หลังเล็กๆนั้นและพบกับข้าวของที่แม่เตรียมไว้ให้เขาเสมอมา แม้ในวันที่เขาไม่เคยหันกลับมามองอนันต์ทรุดตัวลงร้องไห้เขารู้แล้วว่าเขา ได้สูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปตลอดกาล แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว